ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ คลิปนี้ผมจะ พามาดูการทำเครื่องมือสำหรับการดัดโช้คแผงคอนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับช่างดัดโช้คแผงคอเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นส่วนแรกก่อน อันนี้มันมากับเครื่องครับ ชิ้นส่วนนี้เรียกว่าภูเขา นะครับ ภาษาคนขายเครื่อง ไฮดรอลิกเรียกภูเขา ถ้าเป็นของเครื่องทั่วไปครับ เครื่อง standard มาตรฐานเป็นตัวสีฟ้านะครับ ตัวสั้นครับ ตัวสั้น นี่ครับ เป็นตัวสีฟ้าตัวสั้น ซึ่งมันจะ ความโตเท่ากันกับเครื่องตัวสีแดงครับ แต่เครื่องตัวสีแดงเนี่ยเป็นขนาดฟางพิเศษที่ผมสั่งทำขึ้นมานะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะยาวความโตเท่ากันนะครับ แต่มันยาวกว่ามันใหญ่กว่า ทำให้หนักครับ แต่ตัวสั้นเนี่ยมันพอใช้ยกขึ้นยกลงได้อยู่ แต่ตัวยาวเนี่ย มันไม่เหมาะกับการยกขึ้นยกลงครับ ผมว่ามันหนักเกินไป นะครับ ตัวสั้นยังใช้งานได้ ผมก็ยังยกใช้อยู่ครับ ยกขึ้นยกลงอยู่ อันนี้เอาวางไว้ที่มันก่อน แต่ตัวยาวเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ยครับ ผมจะเอาออก ผมก็ทำตัวใหม่ขึ้นมา สำหรับแทนตัวภูเขาเนี่ยเป็น2ตัวนี้ครับ เป็นตัวสีดำ2ตัวเนี้ย มันเบาหน่อยครับ ยกขึ้นยกลงง่ายกว่า เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาง่ายกว่า เนี่ยครับ เป็นเครื่องมือชิ้นแรกที่ผม ทำเพราะว่ามันจำเป็นต้องทำ ส่วนการดัดโช้คผมดัดอยู่4ส่วนครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอ เดี๋ยวผมพามาดูชิ้นแรกครับ การดัดโช้คแผงคอครับ มันก็มีการดัดเดินหน้ากับการดัดถอยหลังเนาะ เนี่ยครับ ถ้าดัดเดินหน้าก็เนี่ยครับตำแหน่งเนี้ยเรากดลงได้เลย ครับ กดลงไปเลย โดยถ้ามันโดนหัวน็อตก็หาไม้รองหน่อยครับ เนี่ยครับตำแหน่งนี้เลย แต่ในกรณีที่มันต้องดัดถอยหลังนะครับ ดัดถอยหลัง มันต้องมีตัวรองครับเนี่ยครับ ทีนี้จะทำยังไงอะ ระยะเท่าไหร่ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับหน้า แบบนี้ครับ กลับหน้าแล้วเราก็ลองวัดดูครับเนี่ยวัดตัวรองตรงนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ยแบบนี้ครับ วัดดูหา ตลับเมตรหรือเหล็กฟุตหรืออะไรก็ได้ครับเนี่ยครับ มาวัดดูความสูงมัน แล้วเราก็สร้าง อุปกรณ์ ในการรองให้มันสูงขึ้นมาชิ้นหนึ่ง หรือจะหา อะไรมารองก็ได้นะครับ มันทำได้หลายรูปแบบครับ เนี่ยครับ จะหาเหล็กแท่งเหล็กมารองเอาหนึ่งแท่งก็ได้ครับ หรือจะเอาเนี่ยครับ ผมจะสร้างอุปกรณ์แบบนี้ขึ้นมา ทำไมต้องสร้างอุปกรณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวดูต่อไปครับ จริงๆแล้วเอาเหล็กมารองก็ได้นะครับ เนี่ยครับ วัดความสูงไปแล้วเราก็มาทำแท่งต่อขึ้นมานะครับทำขาต่อขึ้นมาแบบนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยที่ต้องมีนะครับ สำหรับช่างดัดโช้คแผงคอ ความสูงของแต่ละท่านก็จะไม่เท่ากันนะครับเพราะไม้ที่รองครับความหนาไม่เท่ากันเนาะ เนี่ยครับ ของใครของมันครับ ของผมก็สูงเท่าของผมของท่านก็สูงเท่าของท่าน ไม้ท่านรองประมาณไหนก็เอาความสูงประมาณนั้นครับ เนี่ยครับของผมใช้ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ มันจะเป็นของใครของมันนะครับ ที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเอาแท่งเหล็กมาลองก็ได้ไม่ต้องสร้างชิ้นนี้ก็ได้ มันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับ เหตุผลก็คือว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ใช้ในการ ดัดถ่างของโช้คด้วยครับเนี่ยครับชิ้นนี้ครับชิ้นเดิมเนี่ยครับที่ดัด แนวแกนโช้คแผงคอกับด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับดัดถ่างครับดัดฉากของโช้คครับ เนี่ยครับ ถ้าใช้เหล็กรองมันจะดัดถ่างของโช้คไม่ได้ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ระยะมันจะไม่เท่ากันนะครับของใครของมัน ตัวหน้ามันต่ำไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ หา อุปกรณ์เสริมมารองนะครับ ก็ใช้แท่งเหล็กใช้ซูเปอร์ลีนใช้ ไม้ก็ได้ครับเอามาลองนะครับนะครับ เพื่อจะให้ดัดเป็นใกล้เคียง มันจะเล็งเวลาเราดัดเราเล็งเราจะเล็งง่ายๆงั้น มันระดับไม่ได้มันก็เล็งยากเนาะ เนี่ยครับ ก็สูงต่ำแล้วก็เปลี่ยนตัวรองเอาครับ เปลี่ยนได้ทั้งสองฝั่งเนาะ อันนี้เป็นของใครของมันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับฝั่งนี้มันจะหนามันจะบางมันเปลี่ยนตัวรองได้ครับ แต่ฝั่งที่มีโช้คอยู่อ่ะ มันต้องใช้ไม้รองก่อนนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยครับ ตัวรองก็เลือกขนาดเอาครับมีหลายขนาด เราต้องเตรียมไว้นะครับเวลาหน้างานมันแล้วแต่ รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อของรถครับ นี่ครับชิ้นเดียวครับ ชิ้น นี้ใช้ได้ทั้ง แนวแกนโช้คแผงคอแล้วก็ฉากโช้คในกรณีที่มันหุบเข้าเราดัดให้ถ่างออกนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู ชิ้นต่อไปกัน ชิ้นเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการ ดัดโช้คที่ถ่างออกนะครับให้มันหุบเข้า เวลาเราจะดัด ก็ ยกแกนโช้คขึ้นมา ยกชุดโช้คแผงคอขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องมือของเรา แล้วก็ปรับขนาดนิดนึง มันมีตัวสูงตัวต่ำตัว ปรับขนาดให้มันสูงให้ต่ำได้ครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเอาครับ แล้วก็เนี่ยครับ วิธีการดัดมันก็ มันจะทำให้งานเร็วขึ้นครับ ถ้าไม่มีมันก็ดัดได้อยู่ตัวนี้นะครับ จับ ดัดดิบๆเลย เนี่ยครับแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้งานเร็วขึ้นครับ รูปทรงมันก็จะ ประมาณอย่างนี้ครับ ส่วนขนาด มันก็ต้องเครื่องใครเครื่องมันเนาะ ไม้จุดตัวรองใครตัวรองมันครับเนี่ยครับประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวผมถ่ายดูรอบๆครับ เนี่ยครับจุดรองจุดกดเนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ดันทางนี้กดทางนี้ค้ำไว้ เนี่ยครับ อันนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำครับ แต่ว่าผม ดัดแปลงมาใช้กับเครื่องตัวใหญ่ปกติใช้เครื่องตัวเล็กอยู่ นี่แปลงไปแปลงมาเป็นสภาพที่เห็นเนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คดัดทางดัดผุบ อันนี้ฉากของแผงคอแล้วครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับนี่ครับ ฉากของแผงคอนะครับ ขนาดใครขนาดมันเลยนะครับเนี่ยครับจำลอง เอา ตัวโช้คแผงคอนะครับวางดูครับวางกับพื้นดู วางกับ แท่นดูครับแล้วก็ วัด เขียนรูปแบบประมาณนี้ครับเนี่ยเขียนขนาดเขียน เหล็กประมาณนี้เลยครับ ลองวาดแบบไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับประมาณนี้ เนี่ยครับแล้วก็ลองวัด ลองเอาโช้คครับเอาตัวโช้คแผงคอวางดู เพราะมันจะ ไม่เท่ากันนะของใครของมันครับเครื่องพวกนี้ เนี่ยครับผมทำรูปทรงให้ดูครับ ตรงไหนท่านดูไม่ทันท่านก็ หยุดเครื่องดูเอานะครับ ประมาณอย่างนี้เลยครับ ท่านใช้แผงคออันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเป็นแบบ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นอันใหม่อ่ะที่ไม่ใช่รุ่นเดียวกับมันอ่ะ มันจะกว้างไปจะแคบไปเดี๋ยวมันเอาตัวเอาไม้รองเอาเหล็กรองเอาได้นะครับ เนี่ยครับเป็นประมาณแบบนี้ครับ เนื่องจากว่ามีคนโทรศัพท์มาหาผมครับ DM มาบ้างครับทักไลน์มาบ้างนะครับ ให้ผมบอกขนาด คือขนาดเนี่ยมัน หลายตัวจัดครับแล้วมันก็บอกไม่ไหวครับ ก็เลยทำเป็นคลิปเป็นแนวทางให้ท่านดูครับแบบนี้ครับ ท่านที่จะ ดัดโช้คแผงคอก็ต้องทำแบบนี้ได้ก่อนครับถ้าทำไม่ได้ก็ดัดไม่ได้ครับ ก็ไอ้เรื่องขนาดท่านเอาโช้ค แผงคอลองตั้งดูกับพื้นครับ แล้วก็ลองวาดรูปครับเนี่ยวาดรูปตามเนี่ยตามที่ผมทำเนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็ลองทำดูครับลองทำดู มันก็จะมีติดขัดอยู่นิดหน่อยครับตอนที่ท่านทำเสร็จแล้วตอนจะลองทดลองดัดดูนะครับ มันก็แก้ไขนิดเดียวครับเพราะรูปทรงมันลงตัวแล้วเนี่ยครับผมทำมารูปทรงลงตัวหมดแล้ว ตัดได้ทุกรุ่นแล้วครับ ยังไงก็ ลองทำกันดูนะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ